ไปลองมาให้แล้วครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณมั่นคงก่อนเลยครับ ใครอยากได้หูฟังคุณภาพเสียงดีจริงต้องไปร้านนี้เลย สรุปแบบง่ายๆเลยนะ คือ JBL Tour Pro 3 เนี่ย จะเด่นไปด้านการตัดเสียงรบกวน แล้วก็เบสโคตรแน่นเลยครับ แน่นสุดใน 3 รุ่นที่ SUNJI ลองแล้ว ไม่ว่าจะ ANC ENC เนี่ยคือตัดกริบมาก แถมใส่สบายแล้วก็ฟังก์ชันเยอะด้วย เอาไปดูหนังอะไรพวกนี้คือเหมาะมาก ส่วนตัว Samsung เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงหลายแนว แยกเสียงดนตรีได้ฟุ้งฟิ้งมาก เบสกลางๆ แน่นกำลังดี และคุยโทรศัพท์เสียงธรรมชาติที่สุดใน 3 รุ่นครับ เอาไปดูหนังก็ได้ครับ เพราะว่ามีโหมด Head Tracking เหมือนตัว JBL เลย ส่วน Marshall Motif เนี่ยโทนเสียงเขาจะออกไปทางแบบจัดจ้าน เหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงแบบร้องสด อยากได้ feeling เหมือนฟังไลฟ์อยู่ และแนวเพลงจะไปทางร็อกเมทัลตัว Marshall จะทำได้ดีในด้านนั้นครับ ความเห็นส่วนตัว SUNJI นะ SUNJI ชอบตัวซัมซุงที่สุดครับ ส่วนใครงบไม่ถึงอยากได้หูฟังเบสหนักบ้าง อยากฟังเพลงร็อก หรือใครอยากหาหูฟังคุยโทรศัพท์ชัดๆ เป็นหลักอะไรพวกนี้ครับ ก็สามารถเข้าไปดู playlist หน้าโปรไฟล์ SUNJI ได้นะ